อันดับแรกสิ่งที่ท่านนายกทำท่านนายกเนี่ยไปขอโทษนะ
อืม ใช
การการไปขอโทษของท่านนายกเนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะการขอโทษของรัฐบาลท่านนายกนะครับ
่ อืม
ขอโทษในส่วนของรัฐบาลที่แล้วด้วย
ก็คือทั้งภาครัฐทั้งหมดที่ผ่านมา
ใช่เพราะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาแช่น้ำมาแล้วหกเดือน
อ่า ตอนนั้นยังเป็นนายกอีกคนหนึ่งค่ะ
แต่ท่านนายกเนี่ยเพิ่งเป็นนายกได้เดือนครึ่ง
ค่ะ
นะครับท่านนายกก็ไปขอโทษในในภาพรวมแล้วก็กำหนดเกณฑ์เลย
อ่าเข้าใจ อืม
ว่าเนี่ยคนที่แช่น้ำเกิน สามสิบวัน
สามสิบวัน
จะต้องมีเกณฑ์ชดการชดเชยให้เป็นรายเดือน
ปั๊บปั๊บ อื
แช่กี่เดือนแช่สี่เดือนก็สี่แช่แช่สี่เดือนก็มีเงินชดเชยสี่เดือน
ม โอเค อืมค่ะ
นะครับแล้ว
ค่ะซึ่งตอนนี้เคาะหรือยังคะ สามสิบ วันได้เท่านี้ สอง เดือนได้เท่านี้ สาม เดือนได้เท่านี้ สี่ เดือนได้เท่านี้ เคาะหรือยังคะ
กำลังกำลังดูเงินครับคือคนที่มีผลกระทบเนี่ย
อืม
จะมีอยู่ประมาณสักสองแสน หลังคาเรือน
สิบ กว่าจังหวัดอ่ะ
นะครับสองแสนหลังคาเรือนแล้วก็แล้วก็งบกลางเนี่ยก็ยังมีเหลืออยู่นะครับยังมีเหลืออยู่แต่เหลืออยู่ไม่มากนะครับก็กำลังเร่งท่านภราดรกำลังเร่ง
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
ดูสูตรคำนวณอยู่
โอเค
ว่าจะชดเชยให้อย่างไรแต่ได้แน่นอนแล้วก็ได้ปีนี้แน่นอน
ค่ะ ได้ปีนี้แน่นอน
ได้ปีนี้แน่นอน
ดังนี้ ดังนั้นขมวดเลยนะคะว่าสำหรับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ รัฐบาลกำลังพิจารณางบนะคะที่ให้มันเหมาะสม แล้วก็ให้เป็นข้อเท็จจริงมากที่สุดว่าบอกเกณฑ์เลยว่าถ้าน้ำมาแล้วไปเร็วได้เท่านี้จบ อันนี้อันนี้พอเข้าใจได้อาจจะ
อันนั้นจบไปแล้วอันนั้นจบไปแล้ว
อยู่ที่ภาคหนงภาคเหนืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำป่าไหลหลาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่ภาคกลางเนี่ยจะเป็นพื้นที่รับน้ำและแช่น้ำทั้งแช่ที่ในส่วนของคนที่เป็นทุ่งรับน้ำก็ได้รับในขณะที่ชาวบ้านเป็นบ้านเรือนเป็นหลังๆอันเนี้ยก็ได้รับสองเดือนเท่านี้สามเดือนเท่านี้สี่เดือนเท่านี้แช่น้ำหกเดือนเท่านี้
ครับ ทุ่งรับน้ำนะ
พิจารณาอยู่
ทุ่งรับน้ำน่าจะเป็นเกณฑ์หนึ่งน่าจะครั้งเดียวแต่ถ้าเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยอ่าอ่าน่าจะน่าจะเป็นรายเดือน
อ๋อค่ะ อ๋อชัดเจนได้ อ๋อค่ะแล้วก็น่าจะได้ไม่เกินสิ้นปีนี้
ครับ ไม่เกินสิ้นปีนี้
โอ้ยสองเดือนเอง
ครับเพราะนโยบายท่านนายกเลยครับ
สองเดือน
ท่วมปีนี้ต้องได้เงินปีนี้ไม่ใช่ท่วมปีนี้ได้เงินปีหน้า
อืม ในปีหน้า
เพราะ